ออกใหม่ล้านหกครับผมวันนี้เหลือแค่ล้านเดียวเท่านั้นเองเอาแบงค์สิบมาเป็นส่วนลดได้อีกหนึ่งแสนเหลือไม่ถึงล้านครับผมเหลือแค่เก้าแสนกว่าบาทนะครับอยู่ด้านหลังผมแล้วกับ เอช วัน Hyundai Elite นะครับผมตัวนี้ต้องบอกกันเลยเครื่อง สองจุดห้า อันนี้ชอบเป็นส่วนตัวนะขับโคตรดีสบายมากนั่งสบายคนขับไม่เหนื่อยอ่ะไปดูรายละเอียดกันบ้างกันหน่อยดีกว่านะครับผมไฟตาโปรเจคเตอร์ครับผมนะมีพร้อมไฟระบบ Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี ไฟฮาโลเจนเป็นไฟฉุกเฉินนะครับด้านหน้าก็จะเป็นโครเมียมจ้ะนี่ตัวนี้ปี สิบเก้า ลืมบอกไฟตัดหมอกชุดแต่งมีมาให้หมดแล้วนะครับผมมาจากโรงงานเนาะรอบคันเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันสภาพรอบคันครับก็จะประมาณนี้นะจ๊ะนี่ อ่า ไม่มีรอยขีดข่วนสภาพเหมือนเดิมล้างจอดจบนะครับผมด้านหลังครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมแล้วก็จะมีกล้องมาให้นะครับนี่กล้องหลังเซ็นเซอร์มีมาหมดนะครับผมประมาณนี้นะอ่ะให้ดูนะครับผมเบาะหลังสามารถดันเก็บเข้าไปได้นะครับถ้าไม่ได้ใช้หรือต้องการเก็บสัมภาระนะครับผมดันเข้าไปได้แต่ว่าเปิดไม่ได้เพราะว่า ติดเดี๋ยวไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่าใครเคยขับรถตู้นะครับผมฮุนไดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะที่ขับดีมากนะครับผมอัตราการเร่งทุกอย่างเกียร์ออโต้ครับลูกค้าหน้าจอ Android ติดมาให้ใหม่เลขไมล์แสนห้าเท่านั้นเองถือว่าโคตรน้อยนะครับผมเอาง่ายๆเลยสภาพนี่คือดีมากนะครับผมประตูไฟฟ้านะเปิดปิดไฟฟ้าได้อ่ะกล้องมองหลังนะมีพร้อมเซ็นเซอร์นะครับผมจอดปิดแบบนี้เสียงเตือนเลยเบรกมือยังเป็นอ่าแบบดึงอยู่ด้านหน้าจะนั่งได้สามคนแล้วกันจะเป็นเบาะตรงนี้จะ ที่วางแขนอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะอันตรงไอคนที่นั่งตรงนี้ก็ วางด้วยกันพวงมาลัย multifunction อย่างโอเควิสัยทัศน์ดีเยี่ยมนะครับผมรถตู้ฮุนไดนี่สูงมากเลยไปดูแถวด้านหลังกันหน่อยดีกว่าไปตัวนี้นะครับผมเป็นนั่งแบบสบายๆครับผมก็คือเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับลูกค้าแบบนั่งสบายๆอาจจะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยนั่งติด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 กันแยกกันไม่ใช่เนาะอันนี้ก็จะมีหน้าจอมาให้แล้วเห็นไหมอ่า ไฟฟ้านะปรับไฟฟ้าหมดเลยเนี่ยเห็นไหมนี่ นี่นั่งแบบสบายๆนะครับผมเขาเรียกว่าเบาะแบบกัปตันซีทพวกนี้ก็มีหน้าจอมาให้หมดแล้วนะครับผมตรงนี้จะเป็นกระจกกั้นนะครับผมแต่ง วี ไอ พี มานั่นเองแอร์ ครบสามตอนเหมือนเดิมไม่อึดอัดนั่งสบายๆอ่ะประมาณนี้ละกันก็ถือว่าโอเคครับผมสภาพมาได้เลขไมล์มาแค่แสนหนึ่งปกติเนี่ยเจอรถตู้นะครับผมเลขไมล์ที่ผมเจอเนี่ยสองแสนห้าขึ้นนี่คืออย่างน้อยนะครับผมเนาะแต่นี่เลขไมล์แค่แสนกว่าก็ถือว่าโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมเหมือนเดิมครับผมเนาะใครสนใจแบบนี้นะครับขออย่าติดเครดิตบัตรประชาชนใบเดียวพอออกรถได้เลยเหลือแค่เก้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเองจากล้านหกหายไปเจ็ดแสนวันนี้เหมือนเดิมนะครับผมสนใจแอดมาบ้านเขียวเก้าเก้า เอ็น วันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ